ตัวของเราเราลิขิตชีวิตนี้ ใช่ภูตผีเทวาอย่าสงสัย ใช่หลวงพ่อหมอดูหรือผู้ใด ดีชั่วไซร้เกิดจากกรรมเราทำเอง อดีตกาลผ่านไปไม่กลับหลัง อนาคตก็ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันสำคัญควรคำนึง ตรวจให้ซึ้งคุณความดีมีหรือยัง ก็กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธร ท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี กราบนมัสการท่านพระมหาสมชายกิติปัญโย รองเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี พระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพยิ่ง และขอกล่าวสวัสดีมายังท่านที่เคารพทุกท่าน ที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธี ประชุมเพลิงศพของนางสาวกิติมาเทวตา ซึ่งทางคณะญาติพี่น้องได้มาประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลในการสวดพระอภิธรรม อยู่ที่ศาลาสอง จนมาถึงวันนี้เป็นวาระสุดท้ายแห่งสรีระร่างกายของนางสาวกิติมาเทวตา จะได้อำลาจากโลกนี้ไปในการประชุมเพลิง แต่ก่อนที่จะถึงพิธีในการประชุมเพลิงนั้นก็จะได้มีการประกอบพิธีอันเป็นบุญกุศลครั้งสุดท้าย ที่จะอุทิศให้กับผู้วายชน ก็คือการทอดผ้าบังสุกุล ทางคณะญาติพี่น้องได้จัดเตรียมผ้าไว้เป็นจำนวนทั้งหมดสี่ชุด แล้วก็ได้เรียนเชิญท่านที่จะได้ทำการทอดผ้าบังสุกุลไว้เป็นจำนวนหนึ่ง ครับบัดนี้พร้อมแล้วก็จะได้เข้าสู่พิธีการ จะขอเรียนเชิญท่านที่จะได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลตามลำดับดังนี้นะครับ ผ้าในชุดที่หนึ่งครับ จะขอเรียนเชิญคุณวีรพงศ์ภูริทรัพย์ ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ท่านพระประหลัดสมบัติสมจิตโต ท่านผู้อำนวยการกองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับผ้าในชุดที่สองครับ ขอเรียนเชิญคุณภูริพงษ์คานิยอ ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระอภิชาติอภิชาโต ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าในชุดที่สามครับ ขอเรียนเชิญคุณจรัญเทวตา ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์ท่านพระมหาสมชายกิติปัญโย รองเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านที่เคารพทุกท่านครับ ก่อนที่จะถึงผ้าในชุดสุดท้ายที่ทางคณะท่านเจ้าภาพได้จัดเตรียมไว้ แล้วก็ได้เรียนเชิญท่านผู้เป็นประธานในครั้งนี้ กระผมจะขอกล่าวถึงชีวประวัติของผู้วายชน ตามที่ทางคณะท่านเจ้าภาพได้เรียบเรียง นำมาถ่ายทอดให้กับท่านที่เคารพทุกท่านได้รับทราบโดยสังเขปดังนี้นะครับ ประวัติ นางสาวกิติมาเทวตา นางสาวกิติมาเทวตา เกิดเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด บิดาชื่อเอกบาลสิงห์เทวตา มารดาชื่อ ตันวันกอเทวตา มีพี่น้องรวมกันทั้งหมด หก คน โดยนางสาวกิติมาเทวตาผู้วายชนเป็นลำดับที่ห้า นางสาวกิติมาเทวตา จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนซิกวิทยาลัย ชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนวัดรางบัว และปริญญาตรีสาขามนุษยศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ประกอบอาชีพเป็นคุณครูเป็นแม่พิมพ์ของชาติ สอนวิชาภาษาอังกฤษ ด้วยความเชี่ยวชาญ เป็นคนที่มีวินัย พึ่งพาตัวเองเสมอ อุปนิสัยร่าเริงมีอารมณ์ขัน ประวัติการเจ็บป่วยนั้น ได้ตรวจพบว่าเป็นมะเร็ง แล้วก็ได้รักษามาเป็นระยะเวลาหนึ่งปี จนมาถึงวาระสุดท้ายแห่งชีวิตได้จาก ญาติพี่น้องไปด้วยสาเหตุจากโรคมะเร็ง เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที รวมอายุได้ ห้าสิบเก้า ปี สาม เดือน นางสาวกิติมาเทวตา ได้อำลาจากครอบครัวญาติมิตรไปแล้วอย่างไม่มีวันกลับ ท่ามกลางความรักและความอาลัยของทุกๆคน ก็ขออำนาจบุญกุศล และผลแห่งกรรมดีทั้งหลาย ที่นางสาวกิติมาเทวตาได้กระทำไว้ในชาตินี้ จงมาเป็นตบะเป็นเดชะ เป็นพลวปัจจัย หนุนนำส่งให้ดวงวิญญาณของนางสาวกิติมาเทวตา ให้ไปสู่สุคติในสัมปรายภพเบื้องหน้าด้วยเถิด เจ้าเกิดมาเพราะกรรมนำสิ่งสุข ดีชั่วคลุกชีวิตลิขิตฝัน ยืนสู้โลกสู้ชีวิตด้วยชีวัน แล้ววันนั้นต้องลาลับดับชีวี เรายังคิดถึงอยู่มิรู้หาย แม้ลับกายให้สิ้นทุกข์สุขสดสี ขอกุศลนำดวงใจไร้ราคี สิ้นภพนี้สู่สวรรค์นิรันดร์เทิน ด้วยรักและอาลัยอย่างสุดซึ้งจากครอบครัวญาติมิตรทุกคน และช่วงเวลาต่อจากนี้จะขอเรียนเชิญท่านที่เคารพทุกท่าน ได้ลุกขึ้นยืนอยู่ในอาการสงบ เพื่อเป็นการไว้อาลัยในการจากไปของนางสาวกิติมาเทวตาเป็นเวลาช่วงขณะหนึ่ง ขอเรียนเชิญทุกท่านครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับเชิญนั่งครับ ครับแล้วก็มาถึงผ้าในชุดสุดท้าย ที่ทางคณะท่านเจ้าภาพได้จัดเตรียมไว้แล้วก็ได้เรียนเชิญท่านผู้เป็นประธานในครั้งนี้ กระผมขออนุญาตเรียนเชิญคุณกนิษฐาสัจคุณ ได้เป็นประธานในการขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล และเป็นประธานในการประชุมเพลิงฝ่ายฆราวาส ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ และขอกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธรท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้เป็นประธานในการขึ้นพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล และเป็นประธานในการประชุมเพลิงฝ่ายสงฆ์ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ และขอเรียนให้กับท่านที่เคารพทุกท่านได้รับทราบนะครับ ในการขึ้นวางดอกไม้จันทน์นั้นขอให้ท่านเดินขึ้นทางบันไดด้านข้างของฌาปนสถาน วางดอกไม้จันทน์ที่ด้านหน้าหีบศพด้านบนและเดินลงทางบันไดด้านหน้าด้านเดียวนะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญทางคณะญาติพี่น้องของผู้วายชนได้มาพร้อมกันที่บริเวณบันไดด้านหน้า เพื่อกล่าวขอบคุณในน้ำใจของท่านที่เคารพที่มาร่วมงานในวันนี้โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่ เว้นไว้แต่ต้นทุนบุญกุศล ทิ้งสมบัติทั้งหลายให้ปวงชน แม้ร่างตนเขายังเอาไปเผาไฟ เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉน เมื่อเจ้ามามือเปล่าจะเอาอะไร เจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา ขอเรียนเชิญท่านที่เคารพทุกท่านขึ้นวางดอกไม้จันทน์ได้เลยครับ ครับท่านคณะญาติพี่น้องทุกคนต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลาย ที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพของนางสาวกิติมาเทวตา หากว่าทางคณะญาติพี่น้องได้มีการต้อนรับกับบรรดาท่านที่เคารพตั้งแต่คืนสวดพระอภิธรรมจนถึงวันนี้เป็นวาระสุดท้ายนั้น อาจจะมีการขาดตกบกพร่องไปบ้างก็ต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ทางคณะญาติพี่น้องไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทนนะครับ นอกจากคำขอบคุณ อีกสักครู่หนึ่งนะครับเมื่อเสร็จสิ้นจากการวางดอกไม้จันทร์เรียบร้อยแล้วก็จะได้เข้าสู่พิธีในการเคลื่อนศพของนางสาวกิติมาเทวตาเข้าสู่เตาเผาศพ ทางด้านบนก็จะได้มีการประกอบพิธีหน้าเตาก่อน ก็อย่างไรแล้วทางคณะญาติพี่น้องทุกคนนะครับอย่าได้ขาดในพิธีนี้นะครับได้ขึ้นไปด้านบนเพื่อไปร่วมกันประกอบพิธีในการส่งร่าง พร้อมทั้งท่านที่เคารพทุกท่านถ้าหากว่าวันนี้ท่านยังไม่ติดงานที่ไหนยังไม่รีบกลับ ก็ขอเรียนเชิญท่านได้ขึ้นไปด้านบน เพื่อไปส่งร่างและวิญญาณของคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักกันอีกสักครั้ง ให้ถึงเชิงตะกอน ครับวันนี้ทางคณะญาติพี่น้องทุกคนต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลายเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ครั้งขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ และวันนี้กระผมนายณัฐพงศ์สุขพันธ์ เจ้าหน้าที่กองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสีได้รับหน้าที่พิธีกร วันนี้กระผมได้เอื้อนเอ่ยรายชื่อนามสกุลได้อ่านชีวประวัติคำไว้อาลัย หากว่าได้เอื้อนเอ่ยไปแล้วมีคำใดคำหนึ่งที่ได้อ่านผิดพลาดพลั้งไปก็ต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอ อำนวยพรให้ท่านทั้งหลายนั้นจงประสบแต่ความสุขความเจริญ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกท่าน ครับวันนี้ก็ต้องขอยุติการใช้เสียงไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่บรรดาท่านที่เคารพทุกท่าน วันนี้ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ